สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีเนาะเมื่อนี้เมื่อนี้เขาป่าเนาะพี่น้องเขาป่าห้าหนมใหม่หลังจากทีเมื่อก่อนเข้าไปขายสมตำเนาะไปขายสมตำเนาะพี่น้องไหลกําไรกับอ่าลอยก่าบาทเนาะพี่น้องลอยกวัวบาทเกือบสองลอยเนาะเพราะว่ากระเทียมเขาบอได้ซื้อนำปลาแหลกหนำมะขามมะพร้าวกะยุกุกตัวเองเนาะเห็ดบุนก็เลย รายกำไรหนึ่งรอยกว่าบาทเกือบสองรอยเนาะพี่น้องคัเมนเบนบาสือของสือทุกอย่างหาันกสีโบไหลกำไรดอกเนาะแต่ว่าแม่น้องสายปานหาสือสีเบนบาขาดทุนแบบเคร่งนึ่งบอกกันแบบขาดลงทุนไปหาแซนเนาะพี่น้องไหลขึ้นมาสองแซนท่ายก็สวัสดีใครคายได้ สองแซนเท้าช at ิพัน <si กีพี่น uh, ้องลงขึ os, ้นหาแซนลงขึ้นหาแซนร่วมวัดหาแซนอ่าะไรดีพี่น้องกะโบปยังกเป็นประสบการณ์เนาะแม่เนาะพี่น้องาปลว่าขังแรกเนาะเขาโบเคยเนาะแม่เคยเห็ดหนาวขับุายจ้าคืออะไรก็เห็ดกบบุหัวตรงไส้ตงไหนมันจุดตกันไหนานะแม่พ่จะเห็ดกินเขาคิดว่าม่ต้องแฉะเปิปเา่น ขาคิดรามันตองแซบให้ล He ูขาติดแต่ขหาวบวคิดอันนั้เนาะขาบวเคลือายข้ากระคาทุนเทียวนาข้ากระเช็ดแบบพอดีพอดีบบดนี้มันก็มันก็ดีเพราะข้ากระสิไดเห็นใจเมียขาที่เข้าเคล่นขายนะเนาะขากระเช้อหูว่าเออเมียาเพิ่งกระดายบไรบริไดร่นะที่เคลื่อนคลายให้ข้บ ไม่ได้ค่ะพึ่งเขาสตีเขาพ่อเขาาเห็ดเป็นตัวเองต่เขาเห็ดเองพ่อจังหูเนาะเขาจังหูว่าเออแม่คาเจ้าพ่อก็จะเห็ดหน้านี้แม่เนาะเขาก็สิได้เข้าใจโตุกแม่คาเนาะตกี้มากเลยค่ะข้างนอก็เป็นแม่คาเองแบบเจอแม่เดอดเลือตัวเองหมดดีกว่ามันชาทุนเป็นไงเนาะจริงๆกะไรกำไรวันไหนไล่เนาะแม่ของอันแห้งดุซีนก็แห้งไรกำไรหน่อย แม่น้องอันหูแค่ไนแต่คล้ายดีอืมแ REALLY ค่ไหนแต่คล้ายดีกำไรหน่อยมาห่มกันหรือเป็นไรเนาะน่อยมันมห่มกันมันกระไรไรเพราะมันขายดีเทียนาอาสิบไปอีกเนาะพี่น้องแต่ <laughs> กันยังยังเฮือกเติมเนาะเฮือกคนไหนอาสิบไปกันยังเฮือกเนาะพาี่น้องมาดุนาดุนเนาะรอมาสิไปไปพาดุนมาศิบสปศิ <laughs> แบกกำไรอีกว่าเด็กขาดทุนอีกน่าเวง ขึ้นนี่ฝนตกบ่เฉพาะเออเฉพาะน้ำจังหลายเนาะน้ำให้หน้าให้ใช่ห้อยโขงห้อยมันออกลูกเถอะเปราะมัณว่าห้อยโขงน้ำไหนก็ห้อยสรีน้ำหร ก็เป็นหอยโขงเอเบห้อยโขงนี่ก็ก็ห้อยโขงแต่วันนี้เนาะห้อยโขงแต่วะไม่เห็นวะเซรีตัวนี้ห้อยสอดตัวนี้ห้อยสอดตัวนี้ก็ฝอยนี่นี่นี่เออตัวนี้ห้อยสอดนี่ก็ห้อยสอดตัวงคอยทิงบางย่าอยไปากมันทิ้หลายลาห้อยสอดเบิร์ดสดเบิดนี่วนี้สอดเบิร์ดนี่ไม่เหนเนาะบางมอกเป็า หอยโคงหาคอยจักตะบากดมันหาสีกลมๆมุนๆผู้เขอะไรกันผ้าง่ามันกรต่างนาง่ากระีากระช้นาเน่ผัดหอยสลีมันก็ะชี้งเมแหลมปากมันบางปากคมคมปอกบางๆปากคมเป็นคมเนาะแบบนี้เปลี่ยนพันธุ์เลยพี่น้องปากเลยนะถวามมันสมกันก็พอยผงนะไดีนะ ยังห้อเก่าด้ระบอกันได้มีหอยเอาหรอะเอือจอยเออหนอที่ข้ามาเห็นมือนะเนาะเมือเข้นาวะล่ะไปเบื้องนั้นเบ้อไปพี่าเลยไปยงีน่ง เไปดวัด้มงเหมือนอะมาตั้งจุกุน้องไว้เจะเนาะงยาเติบไปเด้นี่โบอืดโบอยากเนาะพี่น้องน้อหมเหมือนนะมาหาเห็ดเนาะกบแม่น้องสส่ป่านแหละเห็ดร้อยหลายเห็ดเผืกแต่กะแต่ก็น้องใหม่ร้อยหลาย เห็นาานาใหม่ได้ก็้วยมาหามันคือเสียงขนหาหนอาไหม้โบจักคกือเขายังตัดเข่าอยู่เนาะเสียงตัดเข่ารับนี่ นอนหญ่เด้อเด้อบ่หืมมาหมานำนาะพี่น้องมามานำสี่ตัวเอ็มสมศักดิ์อินดีกี่เนาะลายอินดีมาหามานำน้องพี่น้องน้องใหม่กระไลไลนาะพี่น้องไลยเหลือกแต่น้องงามๆเนาะเต็มกระตาหรือแต่มือนี่แต่บังฮักกับขาม้ามึงอย่าเนาะพี่น้องมาใหม่ไลย แง่มน้นเป็นยแง่นอนใหม่เดี๋ยวนาะมันซ้ำเขาสิเดื้อขนะเขาเลือกอาจะนอนง่ายง่ๆงามๆเนาะแต่เห็มสำเสอแถวที่ปีใหม่มาหาก็เป็นแถวพี่ภาษาเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะพี่น้องพี่ภาษาไมีแต่กองพ่อเนาะนี่มีพระมีมีมีหมอกองพ่อหมอข้อจูดคนตายเนาะพี่น้องหากว่ได้บาสิญาตเนี่ยังในธรรมดาว่าหมอเอ็มไปนอนขางเสยแม่นเบิร์ดเนาะพี่น้องไปนนู่นนี่จุกุจะกิจะสินเนี่แม่นเบิร์ดนี่ นี่ผ้าขาวผ้ายังแมวนเบิดเนาะพี่น้องบ่ได้ิยานได้ธรรมดานะใหม่จะซ่อมสิหาเหลือกอะโดดเนาะพี่น้องเหลือจะนอนยื้ยกรโดดเหลือกแต่นอนนั่งดินหลายเลยเห็นเห็ดเนาะพี่น้องเห็ดขาวหลอกหนึ่งสะอาดงามสาดใจมันงาม ๊าดพี่น้องเห็นเขาจะมาหาเห็ดคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าปีใหม่ได้เห็ดพอกรรหนึ่งเนาะอยู่วันนี้เนาะนี่เขาจะ,ะไรได้กับปลายเป็นนายเดชพออ,อ,ออ๋อเสยเออเห็ดขาเห็ดดินเนาะออืจะหามาแต่ไกลเด็ดเนาะแล้วหามาแต่ไกรตื่นไปเนาะพี่น้องนี่กระตาโนใหม่กับอะไรเกือบครึ่งนะ นกไม,นม้เล่าอะเหืี่งนะมันหักมิดอกซัฮะเออมีก็ได้นไ <c oughs> กไม้บ่ได้เอาเสียม,มาจังไรจังเอาไรเอามาอยุสั้โอ้เสียม,มานาวมเขาไดใใ้พริ้เสนี่ะเคียมด,ดกหนึ่งเลยดอกอ,อ่อ,อนาาอนะโอ้แถวนี้มีแต่บิรดคอยละมาหากินแล้วคือ พี่น้องเห็ดพอแค่ไหนแต่พวกบัณองแห็นเข้ามาหาบางอย่างในข้าบบะหินเนาะพี่น้องอือตัวนี้ปิดตัวพี่พิมาไหลเนาะลองไว้ก่อนตอนนี้นี่ปาดเนาะพี่น้องเพื่อนเรเคยเห็นเห็ดพอแค่ไหนแต่เข้าจอบะหินบางอย่างนี้เขาหาก่รเขาหาเบื้องในกรพิมาเห็ดพอเนาะพี่น้องอือ น้อนเงน้ยนอนเงี้นดีข้าวซีซับน้องใหม่ด่างดินน้องพี่น้องเห็นหรือเป่าคนมันค้าข้าวเสียมตินบ่เลยซับโปรไฟตาเลยเสียมตินข่าวเนาะ Kau tak tahu? Makan. Makan. Tidak ada banyak kerabu ini untuk memb objectively campur semester. Kita menggunakan gerak keru. Kalian, guru-guru ini dapat atur. Dengar. Buka bentuk. กูน่าก่ร้องไห้แบบเพะกอนเนี่ยเดี ok ๋ยวไหนอ็งนาเหรม่นั่งดินเนาะเจียมันกิดเกิดมันเดือเสียมกับเขาเข้าเด้อ เค่นี้มันอันนี้มันสิซับเถื่งแล้วมนะันผงตะดึงดุ่มนอนนี่ยังแก่เลยนะนี่อ,นอ๋อการันเนะบ็ดละบ่มัน,โน,โน,โนงงกล่วที่นี่เห็นหมล่ะมาเกิกเกิเกสียมตัวน,นั่นนี ก็ะซับจ้วก็จะซับปลายก็ับปเสียเนาะเป็นทำไมะเอ้าแทนนี่เนาะเขาจกรมาฮาเลค่ะกระเหรอเขาจกระาเหมือกันมันต้องแห้งเขากับไรเฮ็ดอยู่น้ำใหม่กับไรไรเติบ น้อไม้ลายร้ายเนาะพี่น้องร้ายแผลร้ายบาดเออแต่บ้านน้องงามๆเขาจะเอาก่อนเบิดเนาะแหงเดือดแต่น้องบางงามขามาหาเห็ดไว้นะแต่น้องงามๆไม่เห็ดค่ะห้าปัตตาบอกเออพี่น้องน้อไมยน้อไม้หันร้ายแหงแต่ว่าน้องงามๆหันขาหาก่อนเขาก็เอานะเดือดแต่น้องบางงามไวเขาหาบ้านนี้เขาก็หา เดี๋ยวบันเ่เคยได้ละไมกันจนเขื่องกระตาเน้องพี่น้องมม่จะนอนง่ยๆละไมบออืดไ่อักน้องงามบอเฮ็ดเพราะระตาเ่เป็นยังหรอกเนาะ

เออเอาวะเขาอยู่นาอหักหักซับอยาบเหมือนปัไดาเนาะ เบหน่อไม้เขากระตาก็เมีดกระเซียนาะพี่น้องเจ้าพี่ไม้ลืมป้าใบใส้บางอย่างนี่นะบางอย่างในตอนพี่ไม้เอาเฮ็ดเหรอเนาะพี่ไม้กระจับมีดอยู่ก็คือจังแบบบนหาสิถิมนะหนาสิป้าใบกระตาแต่ว่าโบ,บเห็นเนาะพี่น้องเสิร์หน่อไม้ไลายมีดเสียว่ามีดสองน่อไม้แต่น้อไม้เต็มกระตา มองที่พี่ไม่อันนี้เอาเฮดต,ตัวเฮดดอกอันน่ะฮันเดะพี่น้องเฮดเฮดขาวฮันเดะมอรมเมนเฮดพออไรตัวพี่ไม่เอาเฮดขาวฮันเดะแล้วก็พี่ไม่ก็จับปลาตามาปงไวม้มองนี้แล้วพี่ไม่ก็ไปเลาะจังไปเลาะเฮดพอมาแต่หา,หาเฮดพอมาทางนี้มาเสียงหาเมียโบเหน็น อะไเต็มเลยเนาะขันมีเมียชอมก็คือสีบลเต็มปา่าในปาดพี่น้องยง่เนี่ยน้องใหม่มันร้ายยง่เนี่แบบว่ามันเป็นหน้าน้องใหม่เด็นะซํสาสกินน้องใหม่ค่ะขันอยากได้ค่ะซัสมสกินอืมนักเป็นนัดเมืปเปนนม่อไรเนาะพี่น้องเมือ่อไร ได้เต็มกระตาได้เต็มกระต้าน้ะลายนี้ทำไมขยันมีจะคอยคนเอากันยังลายเน้อลายแห้อขยันมาแป๊บเดียวได้เต็มกระตา สีเฮดหน้าดำกันเบิดบ่จังเอาปีนี้เนาะปีนี้ย่างคนสีเฮดหน้าดำได้สีบวเฮดหน้าบ้านคุยกับแพ่ปีนี้เพราะว่ามันบ่แดดนะปีนี้มันฝนตกดีเนาะพนตกข่อตยาเกิดข้อจกับเหเฮดด้วยนะ นี่เฮ็ดหน้าบานบาโทษเนี่ยแล้วฝนตกตะกี้เขาบานพงเลยยืนมีฝนตกตีกันเลยแบบบมมีไพร์ทในเฮ็ดหน้าบานอยากเฮ็ดหน้าดำปุ๊บฝนตกหัวยุดเนาะตกหัวยุด ใส่ไิกินเนาะมาทันนี้เดะเห็ดพอเดะน้อยหนึ่งข้าเทดาเนาะพี่น้องอะไปดีเด้อเออมาดกว่สบายดีปลาลุกนั่แหละ

นี่เห็นมีแต่เรือที่เขาบอาเอาเนาะพี่น้องแต่เรือเขาหน่อยหน่อยเขาเอาเขาไปวันสิไปหน่อยไปรลายคนมือว่านมือซื่อมีแต่หอยเอามอจสิคนนะจนแดงจนแดงเส็ดนองหม่โสมเนาะพี่น้องแลกกะเกี่ยม่ไดเมาไเฮ็ดแล้วรเห็ดก็เพราะได้เติมถ้าเราไรเห็ดก็จังแกงน้องใหม่ใชกะเฮ็ดใช่ เฮ็ดพอเนาะพี่้อแม่เปนใช่แบบพอเนี่ยนอนาเ็นเฮ็ดพอหเนี๋ยสิปอเข็ดน้อไม้สมแล้วกันน้อไม้ต้มน้ำเอีมมาจะีเาเอออีเมมาเออว่าแมนคนเขาแบจัก ม่่เาอยูป้าพี่น้องซ้อมลำม่แล้วเฮาเกิดอันนี้เนาะซ้อมลำม่แล้วก็มาต้มบลำม่กแกงแล้วพี่น้องหน้าตาอุ้ยกินแกงลำม่แล้วเด้อพี่น้องแกงลำม่ใส่เห็ดพอใส่ผักหน่อกอืนะ้อเป็นกระเสรแี่วะเดี๋ยวพักใส่เล้วจะั็นี้ที่พา ปันสวัสดีปาุ้งสวัสด <c> oh <an> ีปาู้งดีดีดบอแมนดุต๊แน่นตมือไดน่สวัสดีดุสวัสดีนะสวัสดีสวัสดีเอาเฮ็ดเดีสบดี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 คนมหอยู่คห้น้องออนไปอนะเนาะขันแวไปกันปะน้องโอนน้องอนออกไปยืนนอกนะบ๊อบงซะกช่ันไปนั่งท่นอกกูปะไปนั่ง่ะไปเอาหนังสัไปสิ

สชได้พงเมกืกระทินน่นะเออใจเนาะย่าผาอยูป่ปลายแล้วผาอยรูปลายบ่อแสบแถมมันถอนถอนตัวตัวนินึงเอ้วขอพอดจะจำลองแล้วกันตอนนี้ก็เป็นตอนแรกมากเนาะพี่น้อง,ง,งเ,เนื่องจากพงเพ็ญนี่กินแกงน้ำไม้แซ่บแสบเนาะพี่น้องกินแกงน้ำไม้สุ่มกันเถอะนะแต่กัต้นนี้ก็เป็นหมอต้มน้ำไม้มันเหลือแกงกับต้มแล้วกระเทศน,น้ำไม้โสมน้าเนาะพี่นอะะ้องแล้วก็อีเมลแล้วก็อีเมลแล้วก็ ฮามาแน่หน uhm ้าใหม่เนี่ยแกมีแกงเพ็ดเดี๋ยกินของเพชรเนี่ยก็อุ่นเนาะกินแลงแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหม้ออันนี้อ้อปลาอ้อปลาทูเนาะพี่น้องสิกินแลงเนาะผ่านไปแป๊บเดี๋ยวกินข้าวเพชรเพิ่งาแป๊บเดียวแลงอีกเดี๋ยวนาะพี่น้องเฮ็ดกินแลงอีกเดี๋ยวนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิไดียวเพียงสานีเด้อพี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกันเนาะคลิปหน้าเด้อพี่น้องบนห่เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย